สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลาลม Official นะครับ คลิปนี้มาบันทึกคลิปลงในช่องสลาลม Official นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรนะครับ นี่นะครับตรงหน้าเพื่อนๆนี้เลยนะครับ เหรียญ10 บาทที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็นิยมสูงสุดในยังไงอะในเหรียญวาระนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ 61 แบบ 61 วาระนะครับ เหรียญ10 บาทครุฑนี่แบบนี้เลยนะครับ มีราคาสูงสุดนะครับ พอดีผมได้มา 1 ถุงนะครับ 100 เหรียญเนี่ยซื้อยกถุงมาเลยนะครับ ซื้อมาเกือบ 20,000 นะครับ ก็คือไหนๆก็ได้เหรียญมาแล้วนะครับทำคลิปเอาไว้ดีกว่านะครับ เผื่อว่าใครมีแบบนี้จะได้ส่งมาขายหรือว่าส่งมาสอบถามราคานะครับ ก็หลายๆท่านสอบถามว่าซื้อไปไหนนะครับ ผมซื้อไปขายนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือได้มา100 เหรียญนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเตรียมส่งนะครับ เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ เหลืออยู่แค่เนี้ยนะครับ100 เหรียญผมเหลืออยู่แค่เนี้ยนะครับ คือสั่งส่งให้ลูกค้านะครับที่เป็น FC นักสะสมนะครับ ก็คือขอซื้อแบ่งปันไปเก็บสะสมนะครับ ก็ใครมีแบบนี้นะครับ เหรียญ10 บาทครุฑแบบนี้นี่นะครับ ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับในชีวิตประจำวันก็ยังพบเจออยู่เหรียญ10 บาทแบบเนี้ยนะครับ คือผมไม่ค่อยอยากใช้มือสัมผัสนะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้เลยนะครับ เนี่ยนี่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เนี่ยเหรียญ10 บาทครุฑครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ใครมียกถุงแบบนี้นะครับ นี่ผมก็ซื้อแกะมาหลายถุงละ1 2 3 ประมาณ 3-4 ถุงแล้วแหละนะครับ ที่ซื้อมาแกะรีวิวให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับ ใครมียกถุงก็ขายยกถุงได้นะครับ 17,000 18,000 19,000 นะครับ ราคามาคุยกัน ราคาขึ้นอยู่กับราคาในกลุ่มซื้อขายช่วงเวลานั้นๆด้วยนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญมีขึ้นมีลงนะครับ ก็ใครมีก็ลองส่งรูปมาสอบถามดูได้นะครับ ถ้าอยากขายก็ผมก็เป็นช่องทางเลือกในการรับซื้อนี่นะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับจำนวนการผลิตไม่น้อยนะครับจำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทครุฑตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ วาระครบ 100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ10 บาทครุฑนี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สั้นๆ คลิปนี้ใครมี ก็รับซื้อนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานก็รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเป็นเหรียญ 2 เหรียญ 3 เหรียญอะไรแบบนี้นะครับ เก็บไว้เยอะๆก่อน แล้วก็ <coughs> ค่อยส่งมาขายก็ได้ หรือว่าจะส่งมาขายพร้อมรายการอื่นๆก็ได้เหมือนกับเหรียญพวกนี้นะครับ เนี่ย เหรียญ5ปี46แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ 10 ปี 41 ก็รวบรวมไว้แล้วก็ค่อยส่งมาขายทีเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าใครมีเป็นถุงนะครับ เน้นแบบยกถุงแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่แบบยกถุงแบบนี้ได้ราคาดีนะครับ เพราะว่าเหรียญที่อยู่ในถุงอ่ะเย็บถุงมาเลย เป็น เหมือนกับการันตีไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานจะขายได้ราคานะครับ นักสะสมจะนิยมสะสมแล้วก็เก็บเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมากกว่านะครับ ก็ใครมีก็ทักทายมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID สลาลม888 นะครับ ก็พอดีเลยนะครับ ไม่เกิน 5 นาทีสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ